พี่เดี๋ยวพี่ปรับลง เมื่อกี้เราคงจะเห็นด้วยกับน้องไปแล้วนะ อ่ะลำดับต่อไปนะครับจะเป็นลำดับที่เก้านะครับ เด็กหญิงกุลณัฐธัญเจริญ ตัวแทนจากโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัยครับ
สวัสดี ท่านคณะกรรมการ ครูอาจารย์ และเพื่อนๆนักเรียนทุกคนค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกุลณัฐ ธัญเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อ จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ค่ะ ในสมัยอดีต เราจะเห็นว่าโลกของเราการดำเนินการดำรงชีวิตของคนในสมัยก่อน เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ เนื่องจากไม่ได้นำหลักการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการดำรงชีวิตค่ะ แต่ในสมัยปัจจุบันการดำรงชีวิตเป็นไปด้วยความเรียบง่าย สะดวก ประหยัดเวลาและทุ่นแรงมนุษย์ไปได้มากค่ะ เนื่องจากมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย มีเครื่องใช้ไฟฟ้า และยานพาหนะต่างๆค่ะ และยังได้นำหลักการทางวิทยาศาสตร์นี้เข้ามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆอีกมากมายค่ะ เช่น ทางด้านการศึกษา เรารู้กันดีว่าการศึกษาสมัยใหม่ นอกจากจะศึกษาจากในหนังสือเรียนแล้ว ยังศึกษาจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ทำงานผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำให้นักเรียนมีหลากหลายช่องทางในการเลือกการศึกษาตามที่ตนถนัดค่ะ และการเก็บข้อมูลยังเก็บได้หลากหลายวิธีค่ะ เช่น การเก็บในรูปแบบของเสียง การเก็บในรูปแบบของภาพ และการเก็บในรูปแบบของเสียงและภาพ ซึ่งมีความสะดวก รวดเร็ว ทำให้มีความสะดวก ทำให้มีความสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านการแพทย์นะคะ การแพทย์สมัยใหม่ ได้นำหลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาประดิษฐ์และประยุกต์เป็นเครื่องมือทางการแพทย์มากมาย ทำให้มีความสะดวก และได้ผลเร็วตามที่คณะแพทย์ต้องการค่ะ และยังได้นำความรู้ใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์เข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วย ทำให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านทางด้านการอุตสาหกรรมนะคะ โรงงานสมัยใหม่จะมุ่งเน้นที่จะนำหลักการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วย ในโรงงานของตน เนื่องจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลต่อการผลิตสินค้าและบริการต่างๆมากมาย ทำให้มีความสะดวก ผลิตสินค้าและบริการได้เร็ว ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านการเกษตรกรรมนะคะ ในสมัยโบราณ การทำการเกษตรต่างๆ จะใช้โคกระบือในการทำการเกษตร และการบำรุงพืชผักหรือการกำจัดศัตรูพืชค่ะ ก็ใช้หลักการทางธรรมชาติ และสารชีวภาพ ในการ กำจัดศัตรูพืชหรือบำรุงพืชผักค่ะ แต่สมัยปัจจุบันเราจะเห็นว่า เราจะใช้เครื่องยนต์แทนการการบำรุงพืชผักก็จะใช้เป็นสารเคมีแทนค่ะ ซึ่งมีความสะดวกรวดเร็ว และสารเคมีบางชนิดยังช่วยให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่เร็วขึ้น ตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านการสื่อสารนะคะ ในสมัยในสมัยใหม่นี้การสื่อสารเป็นไปด้วยความรวดเร็วและสะดวกค่ะ เนื่องจากมีเครื่องมือสื่อสารที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือค่ะ การใช้โทรศัพท์มือถือนี้ทำให้มีความสะดวก รวดเร็ว ทำให้สามารถติดต่อกันได้ถึงแม้เราจะอยู่ในระยะที่ห่างไกลกันค่ะ การเดินทางค่ะ ในสมัยใหม่ได้ใช้ยานพาหนะในการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ทำให้มีความสะดวกทุ่นแรงมนุษย์ไปได้มากค่ะ การเดินทางข้ามประเทศ ข้ามทวีป ก็ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานๆ เป็นเดือนๆค่ะ เนื่องจากมียานพาหนะที่เรียกว่าเครื่องบิน สามารถพาเราไปได้ทุกที่ยังที่จุดหมายได้สะดวกค่ะ ที่ที่ฉันกล่าวมาทั้งหมดนี้ จะเป็นการดำรงชีวิตสมัยใหม่ โดยมีวิทยาศาสตร์เข้ามามีอิทธิพลในการดำรงชีวิตของเราค่ะ ทำให้การดำรงชีวิตของเรานั้นเป็นไปด้วยความสะดวก เรียบง่าย และมีความสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับจะ เป็นลำดับที่สิบ เด็กหญิงพิมพกาวันนา จากโรงเรียนนิวิตราชอุปถัมภ์ครับ ไม่ทราบมาหรือยังครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ